สวัสดีครับวันนี้สืบเนื่องจากกระทู้ของพี่วศินนะครับ บอกว่าให้ไปลอง Current Sensing นะครับ โดยใช้ตัว R นะครับ ผมก็ได้มาลองทำการทดลองนะครับผม โดยสืบเนื่องจากเมื่อวานที่เขียนโค้ดทิ้งไว้นะครับ เป็นเดี๋ยวจะมีแจกโค้ดขึ้น GitHub นะครับ ตัวนี้เป็นกำหนดกระแส ว่าเราจะเอากระแสเท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าผม fix กระแสไว้ที่ 2.25 แอมป์นะครับ ผมก็ burn โค้ดนะครับผม แล้วจะเจ้า Arduino Nano ของ Gravitec ก็จะสั่ง PWM ให้กับ MOSFET นะครับ เปิดขา gate แล้วก็ให้มีกระแสไหลผ่าน 2.25 นะครับผม เรามาดูครับ ความเที่ยงตรง ตอนนี้เป็นกระแสที่วัดจากดิจิตอลมิเตอร์นะครับ แล้วก็จะได้กระแส 2.25 เป๊ะๆคลาดเคลื่อน 0.01 นะครับ ครับ เจ้าหลอดไฟ 12 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ